เอากลับมาเบิ่งอาจารย์เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวก็ตัวก็ไทย
มาเบิ่งอาจารย์สอนเนี่ย คุมคุมบทที่สามนี่อาจารย์สอนมาเบิ่งอาจารย์ยังยืนงงอยู่หันปฏิโท
อีมา อีมานี่ทำภาพตัวนั้น
เอาไปคนวันด้วย
อ่าอ่าวันนี้เอาภาพไปแล้ว
แม้อะไรก็ได้ครูจะไปตามผู้อื่น
อันนั้นคือไงไรชโรเนาะ
ไม่ต้องรอคือนะเคยตอบไม่ก็แหละ
เออเออเก๋ๆไง
อะไรก็ตอบนั่งเกะจะเป็นเวลา
อันนั้นก็ตัวไรชโรดิ
อาจูเอฟมาให้ตะเนาะมันน่ะ
มา อามาให้ตา
อาจูเอฟมาให้ตะเนาะ
อามาให้ตาตอนน่ะ
อะไรแต่ต้องอะไรนี่อะไรแต่ต้อง
ฮะ แต่ต้อง
เออ สวยมากเราเคย
เมื่อไรเลยมาให้ตา
อาจารย์เราตัวนำนะ
จาน
เออยังไรไอ้ปุ๊เหรอ
ไอ้โก้อยู่ปะนะ
อย่างไอ้โก้เออปั๊บมักสิบ
เลยน่าเด้
ไทยหน้าห้อยแต่ยกไรอันกระไทย
คนละมัน
โก้ยโก้ยโก้ยสโร
มาดิ
เออดำนา
ดำนา
ดำสโรเป็นสโร
มาเอามา
อันเรกา และยาปาบารันเรียคณะกระตือคณะกระอือคณะกระเป็ด
กา
ลกกา มัดกา
มาละมาละ
ปุ๊หรือแล้ว
ปูฮะ
เออปับสิบ
มาดิ
โล
ลงมา
อันนี้มันถือ
ลังจางเกมนะ
ลี
เนาะ
กรลิก
มาดิ
ตะกลิกป่ะผลประโยชน์
ชาชากี
มาเนี่ยอันอันมาให้ตัด
ล่างเนี่ยเล่า
จักยา
สักยาลีกดิ
วัคซีนวัคซีน
มาดุงครับ ผู้ภาคอนาเมนลาลอยมักอมาเมสุด
อันไทยนางกี่มาเลื่อนไทยนางกี่
ลามาเลยมักเนาะ
เลือดไทยนางกี่มาเลื่อนมาอธิบาย
ไอ้กูไว้ก็คือเราเราตัวอย่างแกลาหน่อย
เราครัวอะไรเราเฮียชัก
เราเรา
ก็คือว่า อ่าตาหน้าเนาะ ก่อนซีตานาก็ต้องแห่ไทยวายนะ หลังจากไทยแล้วก็ อ่า เรื่องกา เล็กเลย
อะไร
เอาไปตาม
ให้คาดคาดกา
ไม่ใช่ขาดแต่กับกาเนาะ ไม่ใช่แห่เรื่องกาเองอ่ะ ปนันคริไว้จังอือกันไหม
ปาบักสิบ
อ่า
ตัวอย่างมาเรื่องกิจกรรมหมู่กิจกรรมก็คือหมู่หูภาพ
อืม แม่น
หนึ่งหูภาพที่ไม่เลือก แล้วก็ไม่บรรยายถึงเรื่องดีอ่าเรื่องงูที่ไม่มัก อ่าแต่งเป็นเรื่อง
แต่งเลย
ตัวอย่าง
เอาลูกมาเวียนวัดตัวยะ
ตัวอย่างมาเลือก การไถนา ก่อนไถนาเขาไปมักจะคือไถนา อุปกรณ์ สำหรับการเตรียมการไถนา อ่า
เออเอา อุปกรณ์ของเฮเวลาเฮไถนานะมันนี่ให้กะเกียมเวลาเฮตัด เวลาเฮไถนานะมันนี่
มามายะมายะ
ฮะ
ไม่เลือกอันโง่เตอหูภาพเนาะไม่เกิดครูตัวอย่าง
โอ้คันนี้เลือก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 มันลีกนะ
ไม่เลือกในสิ่งที่ไม่มัก อ่า เลือกวันนี้ไม่เล่าอยู่
อืม
จึงลานน้อยจะวางไว้
โอ้ไงไงดิ
เอ่อยังไงให้แง่เก๊ะวิธีจังไงไม่ตะเบิ่มไงยังไงเลือกเตอหูภาพนะ
อ่า
ในบันนี้เป็นปี
วิธี บันลีกเนาะเกี่ยวกับบันลีกเนาะตอนที่วิทย์เทกะตะเกาะไว้เนาะ หลังจากตะเกาะเฮกะ
งรงล่า
สัวอาหารอันแล้วหลังจากหลังจากนี้เฮกะสัวจองลีกเนาะ สัวจองลีกแล้วก็ดองลีกมาบันโก เนาะ เอาไปจังจังจัง หลังจากให้บันตะโกแล้วอันกะคริสเนาะเฮกะบันพอพันในพันหลังจากนี้ก็เฮกะบันไกพอนั้น เฮกะบันเต็ดเนาะเฮกะบันต้นทุนในการ
ไปแต่เอา
บันลีกกับบันกำไร ให้แม่นักเรียน
แอน
ตัวตัวเยอะ ตัวจุกำไร ฮะ
กลุ่มสามเลือก
เอาตัวจะหุบภาพมาอันมาเลยจุลานอยมาก
เลือกเลือกคุณช่าง เลือกตัวเดียว
ยศเนี่ยเลือก
ต้องเรื่องด้วยมาจัง
ไปจัง
ชาติเนาะว่ายุดช่วยเอมรีมาเลยแกไป
เออมาเนี่ยตะ
ตัก
ไงตะแหละ
ดำนา
โจรดามาให้ตะเลย
เฮีย
เตอตำลังโจรดามาให้ตะ
วัดด้วย
ได้เลยหุบภาพนะมันนี่ก่อนจะตะ
วัดด้วยตักลี
ตามหน้าตามหน้า
เอออันมาเลยก่อนจะตะ
ดำนา
บันลีกเลย รวยแล้ว
โยนโยนไงเล่าไปเนาะโยนไงเรื่องภาพอันอันอัน
อืม
สิ่งที่ไงมาก
สิ่งที่ไงมากอันคู่เราใคร
ที่ไงประทับใจ
เอาอย่างเช่น ยามัก
เลือกกันเนาะใครเลือกเรายัดเราเนี่ย นักเรียน
หรือว่าไถนาบ่
อย่างเช่นยามักหน้านะมั้ง
ไถนา
หน้าอยากเล่านะ
ไถนา
ไทยหนาวเล่า
ครอบครัว บาทนะ
กะละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเดินลือ
เวีย เวละกล้วยมะนะที่ไถนา
เวยมะนะไถนา
ครอบไม่เลยไปนะน้อย
และก็ให้ให้เตรียมรถไถแล้วก็ไถ
น้ำมันบ่ต้องใส่
คนที่ไงไอตะนางกี้ วิกิแล้วให้ขาดไม่ได้ขาดแล้วให้ตรึ
อาเมน
เมื่อให้ตรึแล้ว
ชอน
วิให้ตรึแล้วให้ดำมาเนาะอย่าให้ดำแล้วก็
ลกไว้ล่ะ
ให้อื้ออย่าให้อื้อก็ให้ดำ
วันวันคริสต์สัปดาห์หนึ่ง
มาไม่ถึงเคยต่ำมั้ง
ไปแต่ดำ
เอาจบข่าวปะบังสิบ
เออ
เบิ่งหน้าอาจารย์จนแดงหมดแล้วนี่ ผู้สอนนี่